วันภาษาไทยแห่งชาติ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี คือวันที่รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในด้านภาษาไทย ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทำไมต้องเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เพราะตรงกับวันที่รัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินไปเป็นประธานร่วมอภิปรายในการประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ณ ห้องประชุมคณะอักษรศาสตร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า โดยทรงเปิดอภิปรายในหัวข้อ ปัญหาการใช้คำไทย โดยพระองค์ทรงอภิปรายและสรุปอภิปรายได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถ และความสนพระราชหฤทัยกับความห่วงใยในการใช้ภาษาไทย คณะรัฐมนตรีจึงลงความเห็นว่าสมควรที่จะกำหนดให้วันภาษาไทยแห่งชาติ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีนั่นเอง ความเป็นมาของวันภาษาไทยแห่งชาติ สืบเนื่องจากคณะกรรมการรณรงค์เพื่อภาษาไทย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย และมีความห่วงใยในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นต่อภาษาไทย รวมถึงเพื่อกระตุ้นและปลูกจิตสำนึกให้คนไทยทั้งชาติได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย ตลอดจนร่วมมือกันทำนุบำรุง ส่งเสริมและอนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป จึงได้เสนอขอให้รัฐบาลประกาศให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ จากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เห็นชอบให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งวันภาษาไทยแห่งชาติ หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า ผู้ทรงเป็นนักปราชญ์และพระราชทานแนวคิดต่างๆเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทย สอง เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า เนื่องในมหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สอง สาม เพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกของคนไทยทั้งชาติ ให้ตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของภาษาไทย ตลอดจนร่วมมือร่วมใจกันทำนุบำรุง ส่งเสริมและอนุรักษ์ภาษาไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และเป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาติ ให้คงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป สี่ เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการใช้ภาษาไทย และยกมาตรฐานการเรียนการสอนภาษาไทยในสถานศึกษาทุกระดับให้สัมฤทธิ์ผลยิ่งขึ้น และ ห้า เพื่อเปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อเผยแพร่ความรู้ภาษาไทยในรูปแบบต่างๆ ไปสู่สาธารณชน กิจกรรมในวันภาษาไทยแห่งชาติ กิจกรรมในวันนี้ก็จะมีทั้งของสถาบันการศึกษา หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การจัดนิทรรศการ การอภิปรายทางวิชาการ การประกวดแต่งคำประพันธ์ ร้อยแก้ว ร้อยกรอง การขับเสภา และการเล่านิทาน ภาษาไทยถือเป็นภาษาแห่งชาติ และเป็นเอกลักษณ์ของชาติที่เราคนไทยควรภาคภูมิใจ เพราะบางประเทศไม่มีแม้กระทั่งภาษาที่เป็นของตัวเอง ดังนั้นเราควรอนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่ และสืบทอดต่อไปให้ลูกหลานได้ศึกษา กิจกรรมในวันภาษาไทยแห่งชาติ หนึ่ง การแข่งขันการเขียนเรียงความ สอง การแข่งขันระบายสีภาพ สาม การแข่งขันคัดลายมือ สี่ การแข่งขันแต่งคำประพันธ์ประเภทกลอนสี่ กาบยานี ห้า การแข่งขันอ่านทำนองเสนาะ หก การแข่งขันเปิดสารานุกรมไทย และ เจ็ด การแข่งขันเปิดพจนานุกรม ในวันภาษาไทยแห่งชาติ โรงเรียน WatPraekasa ของเราในปีนี้นั้น ก็มีการจัดกิจกรรมประกวดแข่งขันผลงานด้านภาษาไทยที่มีความน่าสนใจให้นักเรียนทุกๆคนได้ร่วมส่งผลงานเข้าประกวดกันนะคะ แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยก็ได้ปรับเปลี่ยนวิธี หลักเกณฑ์ และการส่งผลงานให้เป็นแบบออนไลน์ เพื่อลดความเสี่ยงตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ส่วนรายละเอียดกิจกรรมมีอะไรบ้างนั้น ไปฟังกันเลย กิจกรรมที่หนึ่งเป็นของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอตัวเองตอบคำถามสั้นๆง่ายๆว่าวันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่ และอย่าลืมส่งกลับมาให้คุณครูได้ชื่นชมด้วยนะคะ กิจกรรมที่สองเป็นของนักเรียนระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ให้นักเรียนคัดลายมือพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกลงในสมุดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปตนเองกับผลงาน เขียนสวยๆ ถ่ายรูปสวยๆ ส่งกลับมาให้คุณครู คุณครูมีรางวัลให้เด็กๆทุกคนนะคะ กิจกรรมที่สามเป็นของนักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก วาดภาพระบายสีเกี่ยวกับวันภาษาไทย ผลงานใครสวยและตั้งใจทำ คุณครูมีรางวัลให้เช่นกันค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายเป็นของพี่ๆนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีนี้นะคะ ขอให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงาน แต่งคำขวัญวันภาษาไทย จากนั้นมาลองใช้แอปพลิเคชันในมือถือของเรา สร้างสรรค์ผลงานให้สวยงาม ดึงดูด และน่าสนใจ คุณครูก็มีรางวัลให้เช่นกันค่ะ ทุกผลงานนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วให้ส่งให้กับคุณครูประจำชั้น และครูประจำชั้นจะได้ส่งต่อให้กับคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้คัดเลือกผลงานชั้นละหนึ่งผลงาน เพื่อรับรางวัลเกียรติบัตรในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่าลืมส่งผลงานเข้ามากันเยอะๆนะคะ